คุณแม่ว่าสะขี้แกบออกพี่น้องเพราะอิหยังมันฮ้อน มันฮ้อนมันทำให้อันเงามันฮ้อนแล้วก็มันสิตายเนาะ ยายด้วยก็ว่าบ่โอเคแบบบ่โอเค อยากให้งามหลายมันสิตายทำ คิดนางคิดว่าอยากมันชุ่ม แล้วมันบ่ได้แม่นพี่น้อง แกบมันมันเฮ็ดให้อัน มันอบมันอ้าวมันออกฮ้อน บ่เชื่อเพิ่นใส่อันฟางถูกแล้วพี่น้อง ใส่ฟางถูกแล้ว ใส่ขี้แกบมันบ่โอเค สิไปสะ ก็ตัดออกแล้วนี่ตัดออกนี่ แล้วมันก็สิแตกกิ่งใหม่เนี่ยเนาะ มันก็สิแตกกิ่งใหม่ แต่งกิ่งสิว่าแล้วก็นะพี่น้องเนาะว่ามันแตกกิ่งมันก็สิเป็นพุ่ม นางก็บ่ฮู้แล้วพี่น้อง แรกก็บ่ฮู้ บัดเอื้อยว่าเอาขี้แกบใส่บ่โอเคเด้อ จะไปงามหลายไปสิตายเหี่ยตายห้วยเบิด สวัสดีจ้า
สวัสดีสวัสดีตอนแรกพี่น้อง ตัดกิ่งก่อน
ติดต้นนั้นนี่ก็ตัดโลด
อืมมันโป่งยอดใหม่สิตัดเนี่ย ตัดมันออกเบิดมันก็ตายหรอก
ต้นทับทิมเพิ่น งามใหญ่แน่นอนได้กินแน่นอน ก็บ่แน่นะเผื่อยามฝนพี่น้อง ยามฝนเผื่อ มันสิตายอย่างขี้เกียจนี่พี่น้องย่านบ่งามหลาย สวัสดีรอบ รอบค่ำค่ำพี่น้อง เฮ้ยมื้อนั้นและมื้อนี้มื้อนี้และมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย สิมาสมดินจักมื้อใด อู้เขาเจ้าไปไปบ้านน้องแต่ เพื่อสิไปได้แต่ละเจ้าโอ้ย หลายคนก็ว่านะพี่น้อง ว่าบ่ให้มันต้องบ่เด็ดกิ่งเนี้ยกิ่งอันนี้มันออกเลยบ่ต้องให้มันเป็นหมาก เพราะว่ามันยังเติบโตบ่เพียงพอเขาเจ้าอะ เด็ด เด็ดอันนี้ออกเลยนี่ ให้มันใหญ่ บ่ต้องให้มันเป็นหมาก คันบ่ให้มันเป็นเพิ่นจะให้มันเป็นอยู่เด้จะกิน เขาว่าสิชวนเจ้าไปเขาไปตัดไม้ ตัดไม้ไผ่ เอามาเฮ็ดสะพานนี่เด้ ฮะ
ก็ออกนะ
บอกความคิดนำบ่
คิดบ่ออกน้ำ มันสิอยู่หม้องใดเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดสะพาน
เอามันก็อยู่ตัว
โอ้ ก็สิข้ามอยู่จั่งใดไม้ไผ่มาเฮ็ดสะพานหว่างกลางน้ำแต่สิว่าสิว่า ยังข้ามฮอดหว่างกลางมันก็หักละ อ่าเฮ็ดแนวใดมันยากใส่เจ้าของล่ะ
วายจะพาอลิสไปไหนเอ่ย จะพาอลิสไปชมสวน ไปชมสวน สวัสดีปะลุง ปะลุงจ๋า สวัสดีค่ะฉันนำมาราปารี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอลิสสบายดี
ปลูกหอมแดงอีกแล้วเขาว่าปลูกหลามันจะหัวสวย
แต่ยาแล้วปลูกได้กินใบมันเลย
ปลูก ไปเมื่อใบมันก็ยังไม่ย่อมไม่เยี่ยม
มันบอกว่ามันไม่ได้หลายังมีน้ำมันมันเหมาะกูเด้อ ยังมีคนเอาเครื่องนี่
ดีหัว หัวพักก็จะประมาณนี้พี่น้อง
ห้วยเรื่องขุนโพน
กระหล่ำหึเนี่ย
กะหล่ำปลีบเบิดนานนี่จ้ะ
กระหล่ำดอก เห็นไหมกระหล่ำดอกไม่ใหญ่ กระหล่ำดอกไม่ใหญ่กำลังออกดอก ตัดไปแจกเลยดิ
แล้วเขาได้กินแบบนี้
ตรงนี้ตัดไปแจกหมดแล้ว ดอกใหญ่ๆ ครับ ครับ ไปลงไปเบิ่ง ลงไปเบิ่งภาษามีเห็ดหยังพูน จุกลางทุ่งพูน ฮูฮ่าฮูฮ่าฮูฮ่า ฮูฮ่าฮูฮ่า ใช้มาโคตรมาโคตรไม่ใหญ่ นี่มาโคตรไม่ใหญ่นี่นี่นี่ โคตรใหญ่รวยพี่น้อง กำลังแทงหมาก ให้หน้าหนึ่ง เด็กเขาสดแหละพระยายสร้างพี่น้อง ใหญ่ไวดีแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวพอเราครัวได้เด้ มาเบิ่งบวบรวบรวบบวบพราวหมี เป็นหมากหรือยังเอ่ย โอเด โอเดโอเดพี่ชายเอ่ย พี่ชายเอ่ยเป็นเคยแล้วบอ เอ้ยแล้วบอเป็นเคยพี่น้องทางพี่น้อง กำลังพอดีหนึ่งจ้าใส่แกงน้ำใหม่นะพี่น้องนี่ นี่ บวบ อันนี้คือบวบแรงจ้าบวบแรงนะคะ บริเฮ็ดข้างราคาซื้อแบบมาใส่ให้มันลามขึ้นเนาะใส่ข้างมักแต่งก็สิโอเคนี่นะ
เออบน
เฮ้อ กำลังแทงหมากเยอะอยู่ หลายอยู่
ต่อให้แน่ต่อแบบนี้
ไทย ใจเอ๋ ใจเอ๋
อะไร
สวนค่ะ ส้มสวน ไปไปซอยไหมเนี่ย ซอยเผาไป ไปซอยบ่ ไปซอยบ่
ซี่ไปเลย
หมากำลังดกเนาะ หมากกำลังดก กำลังดกนะ อันนี้คือ น้ำเต้าน้ำเต้า ป้าไปว่างันพาเกมานเลยเนาะ นาริตเนาะ ฮะ ไม่ใช่หมากน้ำเต้าก็ยังมาลองต้องแต่งพี่น้องเอ้ย นี่คือถั่วดินเยมานี่หมักถั่วดินเยมา ถั่วดินเยมา ลงไปเบิ่งไอ้ เยมาก่อน กระลำกระลำกระลำ กระลำเยมา กำลังแทงหัว กำลังห่อพี่น้อง กระหล่ำดอกเพิ่นไม่ค่อยงามเลยไม่ค่อยสวย แต่หมักพริกเยมาดกพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งหมักพริกเยมาก่อนฮู้ บืดหมักพริกกินเลยพี่น้องเอ้ย กดโพน พริกเยมา พริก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  อันนี้พริกพั่ว มาพริกพั่ว หมาก็เป็นพั่วเป็นพั่วอยู่ ป้านมันคือยายมาก็ดอกร่อนอยู่พี่น้อง มันคือยายมาดอกร่อนอยู่ เออ มันคือยายมาดอกร่อนอยู่ ดกแท้ ดกแท้อยู่พี่ก็มีพี่ พี่กองดอกร่อนอยู่ เออดกเว้ย โอ้ยเมื่อยอมคนเลย แก่แล้วบ่นี่ แก่แล้ว โอ้แก่แล้วพี่น้องแก่แล้ว เอาไปจี้ได้กินนี่ เดี๋ยวก็ได้เก็บแล้ว เดี๋ยวก็ได้เก็บเลยนี่ พูดสอบเงินสอบน้องแม่อยู่พูด เด้อ เอ๊ะไม่ใหญ่ที่เอิ้นสอบเงินสอบทองอยู่พูน ว่าพวกนางสิตอบบ่ อยู่กลางทุ่งพู้นพี่น้อง สอบเงิน สอบเงิน สอบทอง ขานด้วยพี่น้องขานขานนางได้ยินอยู่โอ้ สอบเงิน ค่ากินไง บ่ค่อยได้เอิ้นนางละเสมอเวลาว่างที่จะไปเล่นกับนางแทบบ่มีเลย เอาไปนาสิลืมผู้เจ้าได้ไรนี่ ผูกแล้วเขาผูกแล้ว เขาเจ้าผูกเลย ผูกให้พวกน้องนอนอยู่กลางทุ่งแล้วพี่น้อง สอบเงิน นี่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  ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว เนี่ยได้ยินแล้วได้ยินแล้ว ได้ยินเสียงแม่แล้ว สอบเงิน ได้ยินเสียงแม่ ได้ยินเสียงแม่เลยพี่น้อง เป็นจังไดจะน่ารักพี่เสียงอาลีก็เออว่าว่าตาม เห็นป่ะ สอบเงิน สอบทอง ไปเดี๋ยวจะขึ้นไปหาเอาผักเอาหญ้ามาให้มันพวกนางกินก่อน ได้งัวเขาเจ้ายังไรอยู่ ตะเวนค่ำลง ออกปะ ปะออก คือใส่เอาไปขายก็ขายก็มีคนซื้ออยู่
เนี่ย
คือใส่
ฮะ มัดบาทมัดใหญ่ไม่ซื้อ
ขาย มัดละห้าบาทก็วิ่งไปซื้อพี่น้องเอ้ยคือใส่คือว่าแล้วเขาปลูกเงินปลูกเงินละต้นสองต้นแต่เขาจะไปเห็นหยังพ่อบ้านนางเขาบ่ได้กินอาหารไทยนะพี่น้อง
นางก็เก็บใส่ไปทำบุญ
มีแต่อาหารลาว อาหารไทยมันเริ่มออกดอกไปแล้วขนาดนั้นนอกจากมันแต่งกิ่งมา นี่แหละมะเขือเครือที่นางปลูกมะเขือเนี่ยมะเขือขาวนี่แหละพี่น้อง ที่ปลูกในสวน เบิ่งเอา วิธีไม่ใหญ่ถ่าย ก็สิสบายดี
สบายดี นบโอ้ย คันบอกกับบ่นบสิว่าอะไรได้ชนะ คันบอกบอกกับนบ
หมวกปกหมวก อาลาปลาลุงเร็ว ปลาลุงจ๋า ปลาลุงจ๋า ปลาลุง มาสเนียมลาพาจากกันเด้อปลาลุงจ๋า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเออนั่นหัวจักควมเถอะเด้อพี่น้องเอ้ย